วันนี้เวลา 7 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ 50 รูป เข้าไปรับพระราชทานอาหารบิณฑบาตในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2567 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง โดยมีท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญจิตราดุลทรงเป็นประธานในพิธีตักบาตรพระสงฆ์ซึ่งนิมนต์มาจากพระอารามหลวงต่างๆประกอบด้วยวัดระฆังโฆสิตาราม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร วันสงกรานต์เป็นประเพณีไทยที่สืบทอดมาแต่โบราณ เดิมถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ปฏิทินหลวงในปัจจุบันกำหนดให้วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายน เป็นเทศกาลสงกรานต์ โดยวันเถลิงศกยังอาศัยการคำนวณอยู่บางปีจึงเป็นวันที่ 15 เมษายน และบางปีเป็นวันที่ 16 เมษายน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีการทำบุญตักบาตร ส่งน้ำพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปูชนียสถานสำคัญต่างๆ และการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งมีการละเล่นรื่นเริง อันเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความสุข และเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม